ดูผลงานเห็ดของเราจ้า พี่น้องค่ะผลงานเห็ดของเรานะคะ นี่เราจะเลือกดอกแก่เขาเนาะเลือกดอกแก่เขานี่ดอกใหญ่ๆนี่ อ่าไมซีจะเอาไว้ทำเชื้อเห็ดนะคะ ดอกแก่เขาจะเลือกออกนะคะ นี่ ดอกเม็ดแบบนี้ก็จะเอาไว้ทำเชื้อเห็ดค่ะ นี่นะคะเราจะเลือกออก ไว้ทำเชื้อเห็ดนะคะนี่ค่ะ แบบนี้ก็จะเอาไว้ทำเชื้อเห็ดค่ะ นี่ด้วยนะคะอันนี้อันนี้เห็ดเกลือค่ะเป็นเห็ดเกลือนะคะ เดี๋ยวจะเลือกออกนะคะ นี่จ้ะเห็ดผึ้งนะคะเห็ดผึ้งหวาน เชื้อเขานี่จ้ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เห็ดเกลือนะคะอันนี้ก็เห็ดเกลือนะคะ ดูซิดูซิอันนี้ก็เห็ดผึ้งนะคะ อันนี้ อันนี้ขาเขาไอ้นั่นเดี๋ยวเราเอามา ทำเชื้อดีกว่าทำเชื้อนะคะ เพราะว่าแกงมันเยอะแล้วแหละมันเยอะอยู่นะ อันนี้ เอาขาเขาเอาขาเขาไว้ทำเชื้อนะคะนี่ค่ะมาเลือกเห็ดออกจากพี่น้องจากเห็ดที่ไปเก็บมานะคะ ขาเขาก็เออเดี๋ยวตัด ที่มีแมงมีอะไรออกนะคะ นี่ อันนี้ไม่สิก็เอา เขาเป็นเห็ดผึ้งเขาเรียกเห็ดผึ้งแม่มดนะคะเนาะก็จะ ไอ้นั่นหน่อย สีจะประมาณนี้ค่ะเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ เดี๋ยวไม่สีจะเอาไว้ทำอ่าทำเชื้อเห็ดนะคะทำเชื้อเห็ดอีก โอ้หลายๆอยู่ได้เชื้อเห็ดนี่ ที่เอาไว้ทำเชื้อเห็ดนี่ อันนี้อันนี้ก็จะเอาไว้ทำเชื้อนะคะ ดูดู ได้เยอะอยู่นะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเอาไว้ทำเชื้อเห็ดนะคะ นี่ โอ้ ได้แกงอิ่มอยู่ค่ะแกงแกงแกง ได้แกงเยอะอยู่นะไม่ซียังไม่ได้ตัดขาเขานะคะไม่ได้ตัดขายังไม่ได้ตัดขา อ่าอันนี้อันนี้ก็จะเอาไว้ทำเชื้อเห็ดเหมือนกันค่ะ ที่ไว้ทำเชื้อเห็ดนะคะขึ้นลาขึ้นขึ้นเขาเขามีเชื้อของเขานะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาตัดขากันจ้ะ นี่จ้าเห็ดที่ไมซีจะแกงนะคะตัดขาเสร็จแล้วตัดขาเห็ดนะคะ ตัดขาเสร็จแล้วได้ประมาณนี้ค่ะได้ประมาณนี้นะคะได้แกงอิ่มอยู่เด้นี่ นี่นะคะแล้วก็ แล้วก็นี่คือเห็ดที่เราจะทำเชื้อเขานะคะเดี๋ยว ไมซีจับแยกไว้จะทำเชื้อเห็ดนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ามีพี่เพื่อนบอกว่าให้อ่าเอาไปขยำใส่น้ำแล้วก็ปิดฝาไว้ ประมาณเดือนหรือสองเดือนก็จะมีเชื้อขึ้นมานะคะเป็นเชื้อราเชื้อเห็ดนะคะ นี่ค่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณที่รับชมจ้า นี่เลยเห็ดของเรานะคะมีมีเห็ดเกลือนะคะมีเห็ดเกลือเห็ดผึ้งแม่มดแล้วก็ นี่จ้ะเห็ดผึ้งแม่มดนะคะอันนี้หน้าตาเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวานนะคะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า